Obster on Tour นี้เราอยากพาไปโอซาก้าครับ แต่มีปัญญาพาไปหาน้องปลาได้แค่ Nomisuke Matcha Cafe บางแสนไปดูกันเลยครับ ด้านหน้าร้านจะด้านซ้ายจะเป็นมัทฉะคาเฟ่ครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นที่ขายราเมง เออ ปกติคนเขาจะเยอะมากๆเลยนะ หลังจากเราสั่งแล้วครับ เรารอเราก็ไปถ่ายรูประหว่างรอเนอะ นี่วันนี้น้องภูมิมาด้วย เราก็เลยได้รูปนี้ครับ <laughs> ได้ชิบะตัวปลอมนะครับ จริงๆภูมิเป็นบางแก้วครับ นี่เราก็เลยได้รูปเท่ๆ เหมือนไปญี่ปุ่นเลย ดูสิครับบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นมากๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนผ่านไปบางแสนคงเคยเห็นเนาะ ที่นี่เป็นจุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้เลยครับ เราจะพลาดได้ยังไง อ่า และแล้วขนมปลากับมัทฉะมาแล้ว ดูสิครับ เดี๋ยวผมไปชิมให้ดูเนาะ เอาละครับ จะบอกว่าตัวมัทฉะเขาหอมมากๆเลยครับ แบบคือหอมมากๆ ปกติผมไม่ใช่สายชาเขียวนะ ผมชอบกินกาแฟ แต่จะบอกว่ามัทฉะเขาอร่อยมากๆเลยครับ แล้วเรามาเริ่มกันจากนี่ อันแรกก่อนครับ เขาบอกว่าอันนี้เป็นเหมือนแบบดั้งเดิมเนาะ เราเอาเป็นไส้คัสตาร์ดครับ น้องปลาครับ จะบอกว่าอร่อยเหมือนกันครับ นะ แต่สิ่งที่ผมชอบไม่ใช่อันนี้ ผมชอบอีกอันนึงมากกว่า นี่เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ครับ อีกอันนึงครับ นี่ดูสิครับ ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นรสถั่วแดงครับ เป็นไส้ถั่วแดงเนาะ นี่เขาบอกว่าแป้งอันเนี้ยครับ เหมือนแป้งครัวซองเลย แล้วมันก็อร่อยมากๆจริงๆครับ นี่กินใหญ่ไม่หยุดเลยครับ ชิมไม่หยุดเลยครับ ถ้าไม่เชื่อถึงความอร่อยใช่ไหม นี่เดี๋ยวมีข้อพิสูจน์ให้ดูครับ นี่ครับ มีบางคนรออยู่ครับ <laughs> คือเห็นคงเห็นเราทานอร่อยนะ เลยขอชิมด้วยครับ ดูสิครับ ชอบใหญ่เลย นี่ นี่ เห็นไหม ไม่พอ เอาอีกครับ เอาอีก อ่า เพราะฉะนั้นเชื่อหรือยังครับว่าอร่อย ถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้ลองแวะมานะครับ และนอกจากขนมปลาแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเรามีโอกาสนะ เราจะไปชิมราเมงของเขาด้วยครับ เพราะว่าปกติมานะ คนต่อคิวกันยาวมากๆเลย และ Obster on Tour นี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครมีโอกาสแวะมานะครับ บ๊ายบาย